มาไหมได้แหละ
สวัสดีดัสสวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ไปเดี๋ยวพาเข้าไป
หุ่งเฮือง ฮะหุ่งเฮือง
หุ่งหุ่งหุ่ง
หุ่งเฮือง
เรื่อง
หุ่งเฮือง
เลฟ
สตูดิโอนะครับอ่าห้องอัดที่ชุมแพนะครับ
ปิดตูน้ำเด้อ
หมองที่เคยมาอั่นอันนี้ตัวนี้ครบเบอร์
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับผม
โคเวอร์จบแบบ
ครบเบอร์จบแบบเท่ๆนะครับก็อยู่นี่แหละครับพี่น้องครับ
อาจารย์เพิ่นอยู่บ่เพิ่นอยู่ใต้
โอ้ข้างเทิงมีฮอตวิว
เออ มาหัวกล้องกับคุณแล้ว
เราอยู่นี่หรืออยู่ทางใน
อืมนะเยอะ
มาทางนี้ทางในอยู่บ่
สวัสดีครับ
อยู่ไสอยู่พี่มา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 
โอ้เพิ่นอยู่ในฝุ่นบ่
มามามาไอ้มาไอ้เข็ม
อืม
ไอ้เข็มอะไรใช่ไหมเนี่ย
อาจารย์มาดิครับ
สวัสดีครับ
อ่าของฝาก
สวัสดีครับผม
ของเส้นไร
ตอนครับ
สวัสดีครับ
ของสิ่งไหน
ออกเสียนไว้
ครับ
ผมโอ้ขอบคุณอะไรครับ
ครับผม
แก้วมังกร
มะมังกร
ป้าเอามาไหลเลยครับกินจะแปลกบ้านอยู่เอา
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
FC ช่องวรชัยนะครับมีเป็นแห่งเชียร์แห่งใจของวรชัยกับพี่เข็มครับผม
เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดนั่นเนี่ยอันเป็นลำเพิ่นมา
นะครับมื่อนี้มาส่งเพิ่นใส่ไก่นะครับ
แม่นครับ
ผลงานเพลง
ครับ
อืม
เดี๋ยวทานรอฟังครับผมม่วนแห้งเพลงนี้เป็นลำเพลินนะครับ
มาเลยก่อนขึ้นแรกมาเลยก่อน
ลำเพลินฮะ
ขึ้นต้นมาเลย
เราครบรถอีหยังสาวหน่อยนี่แหละ
ครบรถ ครบรถสาวหน่อย
เออครบอีหยังก่อน
อารมณ์ครบอารมณ์
ครบอารมณ์ครบอารมณ์นั่นยังวงสาวหน่อยวะ
ส้มสาวน้อย
ชมสาวน้อยเราครบอารมณ์ชมสาวน้อย
นี่
เอาซะมีแหละเดี๋ยวว่าใช่สิว่าได้เกิด เว่าเลยนะพี่น้องจะทั่วโลกคอยเด้
เอาไอ้ก็ต้องเด็ดร้องเด้เพราะว่า
แมนครับ
รถแห่
หน่วยสอง
หน่วยสอง
อันนี้คือต้นฉบับเป็นของหน่วยหนึ่งนะครับหน่วยหนึ่งกับอ่าพระเอกวงใหญ่
ครับ กับวงใหญ่
นะครับ และหน่วยสองต้องตามแล้วเดี๋ยวมันนี้มาใส่ใจซื้อนะครับมันนี้ก็ฝาก
เดี๋ยวอันนั่ง
เดี๋ยวฝากตัวกับอาจารย์อีกครับ มาหลายรอบแล้ว
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองของวรชัยครับ ที่ได้มาเมื่อก่อนมา cover เพลงจบแบบเท่ๆก็มานี่ล่ะ
ครับ
เขาชมบรรยากาศของอันได้เนี่ย
หุ่งเฮือง หุ่งเฮือง
ฮุงเฮืองโอ้ยอันซื้อกับอันนี่ถือไง
บ่
ฮุง
ถ้าภาษาไทยก็เอิ้นว่าจั่งใดก็
รุ่งเรือง
แม่นครับ
รุ่งเรือง
ใช่ภาษาไทยคือรุ่งเรือง
อ่ารุ่งเรืองสตูดิโอนะครับ
ถามผมในภาษาไทยผมแข็งแรงมากเลย
เชื่อผมไปเลย
เออเชื่อผมได้เลย
นี่
เชื่อผมนี่เชื่อผมภาษาไทยนะ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวผมอยู่กับอาจารย์นะพวกคุณเข้าไปในห้องอัดเลย
ครับพี่น้องบรรยากาศแต่กี้มีพี่วัดเนาะ
แม่
มื้อเรามามื้อนั้นมีพี่วัดมี
แล้วก็นอนอยู่
อั่น พ่อแหลม
มื้อเดียวสามคนสี่คนนะมื้อนี้
สี่คน
ปลื้มหลายๆยามใดสาวน้อยสิไปยืนคอยอยู่หน้ารถแห่
มา มาใกล้พี่ มาใกล้พี่
ฮะ
ไปพูดมันสิพูดเรื่องก่อนต้องมาทำความเข้าใจก่อนไง
บ่
โอ้
บ่นั่นนะ
มาทำความ
อันเนี้ยอันเนี้ย
มาทำความเข้าใจกับอาจารย์ก่อน
ซ้ำไหนครับลองวางผมกันนะครับลองวางดูครับ
อันไม่
เอาขี้บ่ครับ
เออเกินขึ้นเลยเพื่อเราสิยังขี้ให้
ครับผม อืม
และครบอารมณ์ชุ่มสาวน้อย
เอาคือไอ้มัน
ตามบทบ่
บ่แม่นเด้
มันคือต่ำโพด
แล้วคบอารมณ์ชมสาวน้อย
คีย์อันนั้นแหม
เอาอัน เอาอัน เอาอันเพิ่นเพิ่น
เออขี้ของเพิ่นน่ะ ลองลองฟังของเพิ่นไหมเออ
แล้วคบอารมณ์ชมสาวน้อย ทั้งแดนเซอร์คนโวย
เออ
เอาโอเคครับ อันนี้มันลองลองเอาชี้นี่เดี๋ยวก็ย่างผมไปเรียนเทศน่าสิเรียนง่าย
ครับ
แล้วโคบอารมณ์ช้ำสาวน้อย
นี่
นี่นี่นี่นะสิเรียน
อันนี้สิสูงกว่าบ่ครับนี่
แม่นครับ มันมันสิย่างไปเรียนแท้เราก็สิเรียนง่ายผมแล้วไปเรียน
เออ ครับแม่
จีบ่ครับหรือเอ
อ่ะจีไม่เนอะจีไม่เอาลำเพลินเนี่ยคีลำเพลินเนี่ย
G
แล้วคบอารมณ์ชมสาวน้อย
แม่นมันจะสิเต็มเสียงพอดี ถ้ามันอันนี้มันก็ได้อยู่แต่ว่ามันนั่ง
พอดี
มันสิ
ย่างไปเรียนบอครับ อันนี้ตามลงมาหน่อยหนึ่ง F sharp minor ที่นี่
มัน มันจะขึ้นยากเนาะ
ดนตรีน่ะมันสิยากเลย มือแซกนี่โอ้ยนิ้วพันกันลงมุมเอาอัน
เออ G เลยนะครับ
เป็นเกินกันมาครับ เพิ่นกะว่าเพิ่นเพิ่นอยากได้เกินก่อน
ครับ
แล้วแล้วบัดที่นี่อันเกินเนี่ยเพิ่นสิเฮ็ดเป็นหัวเชิด เป็นหัวเชิดแล้วก็มาเกินแล้วก็ดนตรีเป็นเป็นเชิดจังซี่นะครับ
ครับ
โอ้ สะเดือดแท้แน่นอนพี่น้องครับ บังแต่อาจารย์เพิ่นเว้าแล้วครับ
อันนี้ ไอ้ไอ้โจแล้วคอมเพลนมาไว้นะครับ
ครับ
บัดนี้เขาลองว่าท่อนท่อนเดินด้วยครับบัดนี้ครับอ่าท่อนพอจะเกินอะไรปั๊บอ่ะท่อนเดินก่อน
อ๋อ
รถแห่โอ้ย
รถแห่ก็มี
รถแห่ก็มีหมอลำก็มีนักร้องก็มี
ไอ้ที่นี้ครับรถแห่ก็
รถแห่ก็
ก็มีหมอ
มี อ่า
รถแห่ก็มีหมอลำก็มีนักร้องก็มี มหกรรมความม่วนยุคนี้คอยว่าต้องมีสาวน้อย ออนไลน์มาชมซื้อบัตรติดลมบ่น้อยม่วนซื่นไปกับสาวน้อย ทั่วทุกซอยมีแต่หาย
นี
บืนบ่ครับ
่
รู้สึกว่าจากบืนบ่
แม่
เจะของบืนบ่
บืนแต่
แม่บ่
ถ้า ถ้าเป็นนี่เลย
บ่บืนไอ้ไอ้ายยังบ่ทันได้อันนี้คือ
บ่เบิดดอกอ้ายนั่งร้องซื่อลองยืนร้องดู
แม่น
ถ้านี่นะครับ
อ้ายลองลุกยืน
รถแห่สาวน้อย
รถแห่ซะ
รถแห่ก็มีหมอลำก็มีนักร้องก็มี
นี่
มหกรรมความม่วนยุคนี้คอยว่าต้องมีสาวน้อย ออนไลน์มาชมซื้อบัตรติดลมบ่น้อยม่วนซื่นไปกับสาวน้อย ทั่วทุกซอยมีแต่หาย
นี่เนาะ
เอ้พอดีละม่วนนะครับ
บัดนี้เขาลองเบิ่งจังหวะเป็นเขาสิจังหวะจังใด ลองดูจะโยนไล่ก็สิ
เมื่อกี้ไอ้นั่งร้องเนาะมันก็เลยบ่ออกว่าหั้น
แม่นเสียงบ่ทันพร้อมใช้งานซื่อๆนี่ล่ะ
เออ
ให้หาให้หาขี้อั่น
หาคิว
หาคีย์อยู่
หายากยากเด้อคันนคันคันคันเพิ่นบ่หาให้
คันเพิ่นว่า
อ๋อคันบ่มีต้นต้นขึ้นให้นี่หายากเนาะสร้างว่า
สร้างว่า ช่างว่านะ
แต่คันอาบแต่คันอาบน้ำอยู่ผู้เดียวร้องขึ้นนี่ม่วนม่วน
ช่างว่า
คีย์ใดก็คีย์ข้อยนี่ล่ะติ
เดี๋ยวผมสิเอาอ่าเอาแบบให้มันลองไปง่ายๆก่อน เดี๋ยวผมจะสิไปหาตัดจังหวะเอาอะนะ
ครับ
อืมสิไปตัดอัน
อ่าแม่นครับเดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นจังหวะลำเพลินแค่ว่าตอนนี้เราเฮ็ดเป็นจังหวะอันนี้ซะก่อนเฮ็ดเป็นว่าจังหวะลำซิ่งลำยาวซะก่อนยามเดี๋ยวยามเฮ็ดผมจั่งสิเฮ็ดเป็นลำเพลินครับ
ยำสโลว์ยำจังหวะยกจังหวะหยังก็ค่อยไปใส่
อ่ายามสมมุติเราร้องยามเราลำมันขัด
แม่น
มันจะว่ามันตก ความลำบ่ครบสิมันยังบ่ได้มานำมันจะบ่ต้องมาหยุดนำแก้นำหยังครับมันเสียเวลายามเฮ็ดไกล
แม่ นี่สุดยอดอาจารย์นะครับ เพื่อความง่ายของศิลปินอาจารย์เพิ่นสิเฮ็ดให้แบบอย่างดีเลยเด้
ครับ
เฮ็ดให้ดนตรีร้องง่ายบัดยามเข้าไปนั่นคืออะบางเทื่อได้ร้องเสียงเปล่าเราสิเฮ็ดอัน timing ให้เด้ต้องให้นักร้องได้ร้องง่ายพร้อม
อันอันอันนี้ถือว่าเป็นเป็นเป็นการดีนะครับที่มาร้องใกล้แบบนี้ เวลาเป็นเพลงหมอลำ
ครับ
เพราะว่าถ้าร้องใส่โทรศัพท์นี่โอ้ยส่วนตัดแล้วส่วนนักดนตรีตัดแล้วแล้วขี้คร้านเฮ็ดพร้อม มันเมื่อยนะมันแต่เขามาร้องใกล้จังซี่แบบสมมุติว่าจังมื้อนี้ร้องใกล้เสร็จปั๊บมื้ออื่นเช้าผมตื่นขึ้นมา
เออ
ผมก็สิเฮ็ดงานต่อได้ง่าย
แม่นพอมีไอเดียขึ้นเลยเด้
อืม
แม่นๆ
ครับ
เนาะเออโอ้สุดยอด
อ่าเราก็
นี่ล่ะ นี่ล่ะที่เขาเจ้าว่าต้องมีไกด์ก่อนจั่งอัดจริง
แม่นครับ
ผมสิเฮ็ดแบบนี้ก่อน
อ่าฮะ
อ่าแบบนี้ง่ายๆเฮ็ดเอาแบบว่า
อืมนี่เราเราใส่จังหวะ
อย่างแล้วเฮ็ดเป็นจังหวะลำซิ่งก่อน
จังหวะ
รถแห่ก็
เพื่อกระชับ
มันมันสิบ่เป็นลำเพลินดอก แต่ว่ามันลำใช้ได้
แม่น มา
แต่ว่าเวลาอั่นพอเราเวลาส่วนเขาโอ้ยได้นะข้างในหัวเตะหัวเส้นหัวเตะเนินเห็นเป็นนั่นเด่นนั้นให้หาจันดันตันนันดันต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 ันแต่ขัดอ่าขัดสุว่ามันเขาลุล้ำขัดน่ะขัดสุว่าไม่เฮ็ดแต่ว่าเป็นลำเพลินเลยเนี่ยมันต้องได้มานั่งแก้กองซอยแต่ละห้องมันดูด
ให้มันเป็น คือเอาจังหวะมันจั่งซี้เนาะครับ
อืม
เวลาเราเฮ็ดไก่ผมก็สิเฮ็ดแบบ ให้เราอั่นลำง่ายๆไปเลยจังซี่นะผมก็สิวางไปถึงยาวปื๊ดจังซี่เลยซะก่อน
อืม
อ่าส่วนที่จริงเดี๋ยวจังนี่เราก็จังเดี๋ยวผมแต่ว่าเดี๋ยวสิให้
โอเคนะครับ พี่น้องเราโอเคนะครับพี่น้องเรานะครับ
อย่างรถใจลุก
นี่ก็คือการอ่า plan นะครับว่าสิจั่งใดแบบใดนะครับ พี่น้องเดี๋ยวจั่งถ้าฟังนะครับ ไกด์อีกเทื่อหนึ่งว่าสิเป็นออกมาแบบใดนะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็สิลงไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องนะครับ จาก FC ทุกคนนะครับ คลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ